สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะทุกคน ไปไสบ่ได้ค่ะพี่น้อง ฝนตก ก็สิได้ยินเสียงอยู่ค่ะ แฉะๆ อยู่นี่แหละค่ะ ตกทั้งวันนะคะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะ เลยไปไสบ่ได้ค่ะพี่น้อง หาแนวเฮ็ดค่ะ ในเมื่อเราไปไหนไม่ได้ ก็หาอะไรทำนะคะพี่น้อง มาค่ะ ก็มาเฮ็ดเวียกกันค่ะ มื้อนี้กรอกพริกนะคะ จะมีกรอกพริกกรอกกระเทียม เราจะแพ็คไว้ขายเนาะค่ะพี่น้อง นี่เราจะกรอกแล้วเราก็จะชั่งนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ขายราคาสูงนะคะ เราจะขายแค่ถุงละ 10 บาทเนาะ เพราะว่าไอ้กำลังของคนบ้านเราเนาะ เขากำลังซื้อ เขาจะซื้อได้แค่นี้เนาะ เขาจะไม่ซื้อเยอะนะคะ เฮาก็เลยต้องเอามาขึ้นตาชั่งแล้วก็กรอกขายนะคะ กรอกขายอีกรอบนะคะ เราซื้อมาเป็นกิโลแล้วก็มานั่งแพ็คๆ ไว้นะคะ ทุกอย่างนะคะ ซื้อเป็นกิโลมาแล้วก็ต้องมาแพ็คทุกอย่างเลยนะคะ แพ็คออกไว้ เวลาขายก็ลูกค้าก็ได้หยิบไปเลยเนาะ มันจะได้เป็นสัดส่วน ก็ง่ายสะดวกในการขายด้วยนะคะทุกคน แต่ละมื้อแต่ละเว็นค่ะพี่น้อง หาแต่แนวเฮ็ดค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปกรอกซอยกัน เฮาก็แพ็คไปเรื่อยๆ นะคะพี่น้อง แพ็คไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมด แล้วเฮาก็จะเบิ่งว่าเฮาได้กี่ถุงนะคะ ที่เราซื้อมานะคะ ได้จักถุง เฮาก็มาคิดเบิ่ง ชีวิตแม่ค้าค่ะพี่น้อง ตื่นขึ้นมาแต่เช้า ต้องทำนะคะ ไม่ทำก็ไม่ได้ขายนะคะ เพราะว่าเราต้องมาแบ่งเนาะค่ะ คันเราบ่แบ่งมันก็ขายบ่ได้นะคะ กำลังซื้อของคนมันไม่ถึงกิโลนะคะ ซื้อคนละ 5 บาท 10 บาทนะคะพี่น้อง เป็นขาย คือเราจะขายตามกำลังลูกค้านะคะ เราก็จะมาแบ่งๆไว้ตามกำลังลูกค้าของเราที่เพิ่นมีแรงซื้อนะคะ ลูกค้าซื้อได้แค่ไหนเราก็จะแบ่งแค่นั้นนะคะ คันเราแบ่ง 20 ก็สิแพงไปนะคะ เราก็จะขายแค่ 10 บาท เราจะขายแค่ 10 บาท 10 บาทนะคะ เราจะใส่ไปประมาณขีดกว่าๆ นะคะพี่น้อง แบ่งแล้วเราก็สิจัดเรียงไว้ให้สวยงามนะคะ เราก็สิแพ็คกระเทียมนะคะพี่น้อง อันนี้กระเทียมที่เราซื้อมา เป็นกิโลเหมือนกันนะคะ เราก็จะมาชั่ง แล้วก็จะใส่ถุงเล็กแพ็คแยกไว้นะคะ เราสิแพ็คแยกผสมกันไว้ หัวใหญ่หัวน้อยก็สิผสมกันนะคะ เราจะผสมกันไว้ อันนี้จะขายแพงหน่อยนะคะ 20 บาทค่ะพี่น้อง อันนี้เราจะใส่ถุง 20 บาทนะคะ ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ เราก็สิแพ็คไปเรื่อยๆ นะคะ จนกว่าจะหมด แต่ก่อนจะแพ็คนี่กระเทียมเนี่ย เราต้องไปลอกเปลือกออกซะก่อนนะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ทำความสะอาดออกมาให้เรานะคะ เราต้องไปเอาเปลือกที่มันไม่สวยน่ะ เอามือไปลอกๆ ออกซะก่อนนะคะ เราก็จะเหลือแต่อันที่เป็นกลีบๆ สวยงามนะคะ เพราะว่าแม่ค้าเพิ่นบ่ได้ทำให้เรา เราต้องมาทำความสะอาด มาลอกออกก่อนนะคะ เพื่อว่ามันจะได้สวยงามนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ถึงจะได้แพ็คค่ะ เราสิแพ็คๆ ไว้ แต่ถุงที่เราแพ็คนะ เราสิเจาะรูนะคะ เพื่อไม่ให้มันชื้นนะคะ เจาะรูให้มันมีรูระบายอากาศ แล้วเราก็สิแพ็ค มันก็สิทำให้กระเทียมเราบ่เน่านะคะพี่น้อง แต่ซั้นกระเทียมเรามันจะเน่า มันจะขึ้นรานะคะ เพราะว่าเราขายตามบ้านนอกเนาะ มันก็จะใช้เวลาเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะคะ มันถึงจะหมดกระเทียม เราก็เลยต้องเจาะรูไว้ให้ระบายอากาศเนาะ ถ้าซั้นขึ้นราแน่นอนค่ะพี่น้อง แล้วก็จะทำให้เน่าเร็วด้วย แต่ถ้าเป็นพริกแห้งจะไม่ได้เจาะรูนะคะ พริกแห้งเราจะไม่ได้เจาะนะคะ เราจะใส่ถุง แล้วเราก็จะใช้หนังยางมัดไว้เลย แต่ถ้าเป็นกระเทียมเราจะต้องเจาะรูให้อากาศเข้านะคะ เป็นชีวิตของแม่ค้าในวันที่ฝนตกไปไหนไม่ได้ค่ะพี่น้อง เราก็ต้องหาแนวเฮ็ดให้หม่อมมื้อหม่อมเว็นค่ะพี่น้อง หาแนวเฮ็ดไปเรื่อยๆ บางวันก็กรอกเยอะ บางวันก็จะกรอกน้อยนะคะ แล้วแต่ค่ะว่าช่วงใดจะขายดีหรือขายไม่ดีเนาะ เราก็จะเบิ่งกำลังลูกค้านะ ถ้าช่วงไหนที่ขายดีก็เราก็จะแพ็คเยอะหน่อยนะคะ ถ้าเราแพ็คไว้หลาย มันก็จะชื้นเร็วนะคะ เราก็เลยจะบ่แพ็คไว้ แพ็คตามกำลัง แพ็คดูลูกค้าว่าช่วงไหนที่พอจะไปได้เราก็จะแพ็คเยอะ บางครั้งถ้าเป็นช่วงหน้างาน เราส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อเป็นกิโล เพราะว่าเขาซื้อไปทำงานเนาะ หน้างานบวชงานหยังนะคะ เราก็จะได้ช่วงนั้นเยอะหน่อย ว่างจากทำอย่างอื่น เราก็จะแพ็คอย่างนี้นะคะ เป็นประจำ บางวันก็จะแพ็คเกลือแน่ค่ะพี่น้อง แต่เกลือจะขายดีค่ะ เพราะว่าคนแถวนี้ส่วนใหญ่เขาจะใช้เกลือกระสอบกันนะคะ เพิ่นใช้เป็นเกลือกระสอบ เพราะว่าเกลือกระสอบน่ะ เพิ่นจะเอาไปทำปลาร้ากันนะคะพี่น้อง เขาจะไปทำปลาร้า บางคนเขาก็ได้ปลา ได้ปลาซิว ได้ปลาขาวหน่อยนะคะ เพิ่นใส่โต่งใส่ไส้กันนะคะ เพิ่นก็จะเอาไปล้างปลาด้วยเนาะ ก็คือเกลือจะค่อนข้างขายดีนะคะ เพราะว่าจะใช้เกลือเป็นเกลือสมุทรนะคะพี่น้อง เอิ้นเกลือสมุทรบ่ เกลือเป็นกระสอบนะคะ ค่ะ มันก็เลยจะค่อนข้างขายเกลือดีนิดนึงนะ เพราะว่าเราอยู่ในชนบทเนาะ ใช้ล้างปลาล้างอะไรเขาก็จะใช้เกลือเป็นส่วนใหญ่นะคะ วิถีชีวิตอยู่ในชนบท อยู่ในบ้านนอก ชีวิตแม่ค้านะคะ ตื่นแต่เช้า ตื่นก่อนนอนหลังค่ะพี่น้อง แต่วันนี้เงียบค่ะพี่น้อง วันนี้เงียบนะคะ เพราะว่าฝนตกเลยบ่มีลูกค้า ก็เลยได้นั่งแพ็คของได้นาน นี่แพ็คเสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะขึ้นขายแล้วนะคะ วางขายวางจำหน่ายนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe